Park Origin Phayathai การอยู่อาศัยรูปแบบใหม่ที่สมบูรณ์แบบ อยู่ที่นี่เหมือนมีน้องหลังส่วนตัว จะดูเดี่ยวหรือดูเป็นแก๊งก็ได้ มี private dining room จะจัดงานวันเกิดหรือเลี้ยงคนกลุ่มใหญ่ ก็สบาย Vertical Garden เดินชมสวนชั้นล่าง ถึงชั้นบน มาดูห้อง Digital door lock อย่างสวย ครัวใหญ่จุใจจริงๆ ใครบอกว่าห้องเล็ก แต่ผมว่าไม่เล็กนะครับ Smart Mirror กระจกไม่เคยหลอกเรา เราเนี่ยแหละหลอกตัวเอง ถ้าชอบก็ทักมาจะลดให้เลยห้าหมื่น รอนะ